สวัสดีครับ ผมช่างวายครับ วันนี้มาดูงานที่อู่วายเรสซิ่งสองที่ระยองครับ สาขาสองอยู่สะพานสี่ปลวกแดงครับผม วันนี้จะพาไปดูงานเครื่อง Ford EcoSport เดี๋ยวจะแนะนำครับ คือมีคนถามมาว่าปกติทางอู่อะทำเครื่องยังไง ทำเครื่องแบบไหน เวลาเครื่อง heat เครื่องพัง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวพาไปดูที่รถครับ ก็คันนี้นะครับ Ford EcoSport คันนี้เครื่อง heat มาท่อฮีเตอร์ล่างแตกครับ แต่ลูกค้าเปลี่ยนท่อฮีเตอร์มาแล้วใช้ได้สักไม่นานฝาโก่งเครื่อง heat น้ำเข้าเครื่อง วาล์วคดเป็นสนิมหมดเลยนะครับปลอกสูบวาล์วคดเป็นสนิมลูกสูบข้อเหวี่ยงเป็นสนิมเพราะน้ำมันเข้าไปปนกับน้ำมันเยอะคันนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นละลายนะครับละลายหมายถึงว่าขับจนน็อกคาเท้าดูง่ายๆครับบางคันขับละลายต้องดูที่ว่าฝาครอบวาล์วก่อนฝาครอบวาล์วละลายไหมไอตัวเสื้อเซ็นเซอร์ที่อยู่หลังฝาสูบตัวนี้ละลายไหมแต่หนักสุดบางคันก็ถึงขั้นลูกสูบละลายนะครับเครื่องจะทำได้ไม่ได้ขึ้นอยู่สภาพเครื่องยนต์นะครับออยู่ที่ประสบการณ์ของช่างแต่ละที่นะว่าดูอาการเครื่องแล้วทำแล้วจบไหมถ้าเป็นที่อู่ผมเครื่อง heat ผมจะยกออกมาทำทั้งฝาทั้งเสื้อสูบนะครับเพราะว่าตัวเสื้อสูบอะมันเป็นอลูมิเนียมเวลามันโก่งอะมันโก่งได้ทั้งฝาทั้งเสื้อลูกสูบบางทีถ้ามัน heat จัดๆอะมันอาจจะหดก็ต้องเช็คถ้ามันหดนะผมก็จะส่งไปตีปลอก แต่ก่อนจะตีปลอกก่อนจะปาดฝาก่อนจะเอาฝาเอาเสื้อสูบทำอ่ะทางอู่ผมจะให้ลงกลึงอ่ะส่ง test ร้อน test เย็นดูเสื้อกับฝาก่อนว่าแตกไหมแล้วค่อยทำแต่ถ้าเสื้อกับฝาผ่านผมจะส่งแต่ถ้าเสื้อกับฝาไม่ผ่านผมจะไม่ส่งส่วนลูกสูบถ้ามันไม่หดผมก็จะใช้ลูกเดิมแต่ถ้ามันหดก็ต้องเปลี่ยนลูกส่วนรายละเอียดต่างๆขึ้นอยู่กับทางเทคนิคแต่ละที่ครับอย่างการปาดเสื้อปาดฝามาแล้วนะครับที่อู่จะใช้ประเก็นเป็นประเก็นเหล็กของศูนย์นะครับขอย้ำนะครับประเก็นเนี่ยจบสุดครับปาดมากปาดน้อยอย่างถ้าเครื่องอ่ะไม่เคยทำอ่ะปาดแล้วใช้ประเก็นเหล็กจบหัวสูบไม่ต้องปาดครับความร้อนไม่มีแต่ครั้งสองครั้งสามก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของช่างนะครับตั้งแต่ผมทำมาผมยังไม่เคยปาดลูกสูบส่วนรายละเอียดต่างๆผมขอไม่แจ้งเพราะว่าบางทีมันก็เป็นสูตรของทางอู่ครับผมเครื่องชุดนี้อย่างโฟกัส หนึ่งจุดหก EcoSport Fiesta หนึ่งสี่ หนึ่งห้า มันจะเป็นเครื่องสเปคเดียวกันจะผิดแค่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ จะผิดที่ลูกสูบกับฝาสูบเครื่อง ซี ซี จะน้อยกว่าครับอยู่ที่เคสนะถ้าจบเฉพาะเครื่องอ่ะอยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆถึง สามหมื่น กว่าแล้วจะเปลี่ยนแล้วแต่จะเปลี่ยนอะไรจะแพงจะถูกอยู่ที่อะไหล่รอบนอกอย่างจะมีท่อน้ำหม้อน้ำพัดลมปั๊มน้ำไทมิ่งอ่ามันจะไปหนักพวกนั้นแต่ตัวเครื่องจริงๆอ่ะถ้าชุดรอบนอกเปลี่ยนมาหมดแล้วอ่ะมันก็อยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆ สามหมื่น บวกลบเอาครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ ใครที่เจออาการแบบเนี้ย เครื่องฮีท เครื่องพัง ถามว่า save ได้ไหมหมื่นต้นๆ save ได้ แต่อาจจะอยู่ได้ไม่นาน หรืออาจจะไม่จบ เพราะอย่างที่บอกเสื้อสูบมันเป็นอลูมิเนียมโก่งได้เหมือนกันครับ ลูกสูบก็เป็นอลูมิเนียมหดได้เหมือนกันครับ ทางที่ดีนะครับ เคสแบบนี้ยกออกมาเช็คและทำอาจจะแพงหน่อย แต่จบครับ เจ็บแต่จบ แต่ส่วนบางคันอาการหนัก ก็ต้องดูเป็นเคสเคส ถ้าหนักมากก็ดูว่าเฮ้ยมันไม่ไหว ผมก็จะแจ้งให้เปลี่ยนเครื่องเลย แต่ผมดูแล้วถ้าเคสไหนผมเอาไหว ถ้าผมทำไม่จบ ผมไม่คิดตังค์ แต่ผมจะคิดตังค์เฉพาะค่าที่เปลี่ยนเครื่องกับค่าอุปกรณ์ที่รอบนอกที่มันต้องควรจะเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ ใครเจอเคสนี้อยู่จะโทรมาปรึกษาผมก็ได้ครับ โทรตามเบอร์เลย ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หรือไปดูในเพจก็ได้ เพจอู่วายเรสซิ่ง มันจะมีสองสาขา สาขาลำลูกกา หลังโลตัสของสองซอยสิบเจ็ด กับสาขาสะพานสี่ปลวกแดงครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครเจอเคสนี้ซ่อมแล้วไม่จบ โทรมาถามก็ได้ครับ ขอบคุณครับ